บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันเด็กหญิงนัซมีย์ แหล๊ะหล๊ะ ชั้นม.3/1 เลขที่ 33 วันนี้จะมากล่าวถึงภาพรวมของซูเราะห์อัลฟัจร ซูเราะห์อัลฟัจรเป็นบทที่ 89 ของอัลกุรอาน เป็นซูเราะห์มักกียะห์ มี 30 โองการ โดยในโองการที่ 1 ถึง 14 จะพูดถึงการสาบานยืนยันว่าผู้ปฏิเสธศรัทธาย่อมพังพินาศ โองการที่ 15 ถึง 20 จะพูดถึงการที่มนุษย์ชอบหลงลืมพระเจ้า และโองการที่ 21 ถึง 30 จะกล่าวถึงเหตุการณ์ในโลกหน้าและผู้ศรัทธาที่ถูกเรียกไปสู่สวรรค์ คำว่าอัลฟัจรนี้หมายถึงรุ่งอรุณ ในช่วงต้นของซูเราะห์นี้ อัลลอฮ์ได้กล่าวสาบานเกี่ยวกับสี่อย่าง ได้แก่ 1. เวลารุ่งอรุณ ค่ำคืนทั้ง 10 คือ 10 คืนแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ สิ่งที่เป็นคู่และคี่ และกลางคืนเมื่อมันผ่านไป เพื่อยืนยันว่าผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาและบ่อนทำลายแผ่นดินย่อมต้องพังพินาศลงอย่างแน่นอน
والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر.
สาบานด้วยแสงอรุณเบิกฟ้า สาบานด้วยค่ำคืนทั้ง 10 สาบานด้วยค่ำคืนเมื่อคืบคลานเข้ามา เหล่านี้นั้นสำหรับผู้มีสติปัญญา ผู้มีความคิดไตร่ตรอง ผู้ชาญฉลาดทั้งปวง จะยังไม่เชื่ออีกหรือ ยังไม่มั่นใจในสิ่งที่เรานำมากล่าวอีกหรือ โดยอัลลอฮ์ได้ทรงเริ่มต้นอายะห์ด้วยการสาบาน ด้วยปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ความสำคัญของกาลเวลาที่หมุนเวียนไปตามระบบโคจรของโลกและวัฏจักรของมัน เสร็จแล้วอัลลอฮ์ได้ทรงกล่าวถึงเรื่องราวเกี่ยวกับผู้ที่ปฏิเสธต่ออัลลอฮ์และรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ปฏิเสธเกี่ยวกับการเกิดใหม่ เกี่ยวกับผู้ถูกลงทัณฑ์ในรุ่นก่อน เช่น พวกอาดและพวกซะมูด เรื่องราวของฟิรอูนหรือฟาโรห์ ผู้ที่ได้ท้าทายพระเจ้าของเขา ว่าจุดจบของพวกเขาเป็นอย่างไร ต่อจากนั้นก็กล่าวถึงบททดสอบของอัลลอฮ์ต่อบ่าวของพระองค์ ในเรื่องของความดีความชั่ว ความโลภ ความบ้าคลั่งในอำนาจและวัตถุนิยม การเห็นแก่ตัว ความขี้เหนียว ใจคับแคบ แล้วมาถึงการสรุปผลในความเสียใจของผู้กระทำผิดในวิบัติที่เกิดขึ้น แล้วรู้สำนึกในตอนที่สายเกินไป ในท้ายสุดของซูเราะห์จะเป็นโองการแจ้งข่าวดีแก่ผู้กระทำความดี ยืนหยัดบนความถูกต้อง มีความศรัทธาอีหม่านต่ออัลลอฮ์และรอซูล ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي.
โอ้ชีวิตที่สงบสุข จงกลับไปยังผู้เป็นเจ้าของเจ้า ด้วยความปิติและความยินดีในความเมตตาของอัลลอฮ์ จงเข้ามาอยู่ร่วมกับปวงบ่าวที่ดีและศอและห์ของข้า จงเข้ามาอยู่ในสรวงสวรรค์ของเจ้า เอ้ย ของใคร ของใคร จงเข้ามาอยู่ร่วมกับปวงบ่าวที่ดีที่ซอและห์ของข้า จงเข้ามาอยู่ในสรวงสวรรค์ของข้า สรวงสวรรค์อันเป็นที่พำนักของเหล่าชนผู้คุณธรรม วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์